พระสามพี่น้องซึ่งมีเรื่องเล่าขานมาอย่างยาวนาน องค์พระสามพี่น้องเป็นพระที่สร้างด้วยหินทรายเก่าแก่ พระสามองค์นี้ตั้งอยู่กลางแจ้ง ในสมัยยุคในหลวงรัชกาลที่เจ็ดได้เคยสร้างศาลาครอบ แต่ปรากฏว่าสร้างสามครั้งเกิดฟ้าผ่าลงมาทั้งสามครั้ง ต่อมาจึงไม่มีการสร้างศาลาครอบองค์พระทั้งสามนี้อีก พระทั้งสามนี้ปัจจุบันถูกขานนามว่าเป็นพระสามพี่น้อง เป็นการส่งเสริมความสามัคคีในครอบครัว ให้พี่น้องรักใคร่ปลองดองกันเหมือนกับองค์พระทั้งสาม ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านลมผ่านฝนผ่านความลำบากมาด้วยกัน จึงควรช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นวัดพระธาตุไชยาจึงถือเป็นอีกหนึ่งปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของแดนใต้ และนับเป็นหัวใจแห่งศรัทธาที่ชาวสุราษฎร์ธานีนับถือบูชาประหนึ่งบรรพบุรุษประหนึ่งบูรพาจารย์ที่ตัวเองเคารพรักศรัทธา